Of Messmer's
เออ80ใช่ไหม เออ
Those stripped of the grace of gold shall all meet death.
โอ้ย
In the embrace of those stripped of the grace of gold shall all
ต้อง รีเลือดก่อนถูกปะต้องวิ่งหนีก่อนแล้วค่อยใช้
In the embrace of Messmer's flame. Those stripped of the grace of gold shall all
ทำไมมัน one hit เลยวะอันเนี้ย
death. In the embrace of Messmer's
แล้วทำไมรอบแรกหลบได้วะแบบไม่ตายอ่ะ
Those stripped of the grace of gold shall all
โอ้โห ไม่ไหว ว่ะ
In the embrace of Messmer's flame.
ตอนนี้ช่องของเราได้เปิดสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาสมัครกันนะครับ มี 3 ระดับให้เลือกกันนะครับ ว่าจะเป็นแก๊งแมวจร แก๊งแมวบ้าน หรือแก๊งราชาแมวนะครับ มีสิทธิพิเศษมากมายหลากหลายเลยนะครับ รวมถึงอีโมจิให้เลือกใช้ด้วยนะครับ ทั้งใน live stream และคอมเมนต์นะครับ มาร่วมแก๊งแมวกันเถอะครับ รออยู่นะครับ
บอสแน่ๆ
Mongrel intruder.
เจ้าผู้บุกรุกไร้มารยาท
That tarnished,
เจ้าเองสินะผู้มัวหมอง
it seemeth.
งูนี่ มีปีกด้วย
Mother,
ท่านแม่ปรารถนาจะมอบตำแหน่งราชา
wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light?
แด่ผู้อับแสงเช่นนั้นจริงหรือ หัวงูนี่หว่า
Yet,
แต่กันนั้นเถอะ
my purpose standeth
เจตจำนงของข้าก็ยังคงเดิม
unchanged. Those stripped of the grace of gold
ขอ มรณะ มีแด่ผู้ไร้ พรทุกคน
shall all meet death.
เอ้ยนี่บอสใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ แล้วผมเบอะบ้ามาเจอบอสใหญ่เนี่ยนะ
In the embrace
สมมอไม่พร้อมกับเปลวเพลิงแห่งเมสเมอร์
of Messmer's flame.
เมสเมอร์ โอ้เมสเมอร์จอมเสียบ เสียบอะไรอ่ะ มึงเสียบอะไร ช่วยด้วย เนี่ยโคตรเดือด ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
Those stripped of the grace of gold shall all meet death.
นี่ไง มันยังไม่ทันตั้งตัวเล
In the embrace of Messmer's flame.
ย Let's go ผมว่าก่อนเข้าไปผมบัฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า ไม่โดนเลยอะวะ ไม่โดนเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้ขอบคุณแม็กจอนที่กด sub นะครับสวัสดีครับ
Those stripped of the grace of God shall all
แล้วมัน one hit KO กูด้วยนะ
death in the embrace of Messmer's flame.
บรา เดี๋ยวถ้าโดนเสียบทีเดียวตายเลยเหรอ เกินไปเปล่า อันนี้เกินไปปะ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกดซับนะครับขอบคุณครับ ต้องใช้อะไรวะลองใช้อันนี้ไหม โหโคตรแรงเลย ใช่แรงมากแรงแบบแรงจัดๆเลยอะ คือมันวันฮิตอะอันเนี้ย
Those stripped of the grace of God shall all
ต้องอย่าโดน จับอะครับ โดนจับคือ
death
one hit ฮัลโหล
in the embrace of Messmer's flame.
<laughs> กูจะผ่านไหมเนี่ยบราเฮ้ยเกินไปหนุ่ม
Those stripped of the grace of God shall all
one hit one hit เท่านั้น
death in the embrace of Messmer's flame.
ขอแค่ one hit เท่านั้น โอ้ยเอาอีกแล้ว one hit ปะเนี่ย โอ้ยเด้งเด้งสู้หน่อยเด้งสู้ หน่อย
Those stripped of the grace of God shall all
ครึ่งหลอดแล้วว่ะ
death in the embrace of Messmer's flame.
ฮัลโหล เฮีย
Of Messmer's
80ใช่ไหม
Those stripped of the grace of God shall all death in the embrace of those stripped of the grace of God shall all
โอ้ย ต้อง รีเลือดก่อนถูกปะต้องวิ่งหนีก่อนแล้วค่อยใช้
death in the embrace of Messmer's flame. Those stripped of the grace of God shall all
ทำไมมัน one hit เลยวะอันเนี้ย
death in the embrace of Messmer's
แล้วทำไมรอบแรกหลบได้วะแบบไม่ตายอ่ะ
Those stripped of the grace of God shall all
โอ้โห ไม่ไหว ว่ะ
in the embrace of Messmer's flame.
กระตุกเล็กน้อยนะ นี่ขนาดแก้แล้วนะ โอ้ยบึ้มบั้มซัมเบ้ อุ๊ย ให้มันเฮ้ยอู้เย่โอ้เย่ run run I need to run I need to run อ้าว มึงโดนแน่ เจ็บแค้นคืนโกรธโทษฉันใด ทางตัน เฟส2แปลงร่างอีกแล้ว
I will not suffer.
ข้ายอมไม่ได้
A lord devoid of light.
จะให้ผู้อับแสงเป็นราชาได้อย่างไร ใครอะ
No, mother,
ไม่ <laughs> แม่ โปรดอภัยให้ข้าด้วย
forgive me.
ทำไรอะ อย่าดวงตาอย่างเท่ นี่เดี๋ยวบอกเลยว่าเพลิงคลั่งอะเอื้อดึงตาออกมาเฉยเลย What the เพลิงคลั่งเหรอ ช่า เพลิงคลั่งเฮล เท่กว่าเดิม100 เท่า แปลงร่างซะด้วย <laughs> เอ้ยโดนแล้วกู มีงูด้วย
Soon
อีกไม่นานหรอกผู้มัวหมองเอ๋ย
tarnished. Wilt thou be
อสรพิษแห่งขุมนรก ไร้แสงโอ้โหหน้าตาน่ากลัวมาก
taken in the jaws of the abyssal serpent
จะเขมือบเจ้าณบัดนี้
shorn of light?
โอ้โหน่ากลัวมากเฮล โอ้งูโคตรใหญ่ Reflect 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 อุ้ย reflect ไม่ทัน กูว่าตายกูว่าตาย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไร What the fuck?
O lightless creature,
Oh my.
embrace thine oblivion, as shall I.
โอ้งูยังใหญ่เฮล สวย รีเลือดสู้รีเลือดสู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ลุยหน่อยลูกเออ มึงยังจะมาหากูอีกเหรอ หันไปหน่อยเออ สวย ไปแล้ว นั่นไง เฮ้ยเสียบเสียบเสียบหน่อย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไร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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย Oh my fuck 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 มึงตาย ตาย เอ้ย
Marika, a curse upon thee.
ไอ้เหี้ยผมช็อก ไอ้เหี้ย